เรามาดูการเตรียมดินเพื่อที่จะไปเพาะพันธุ์ต้นไม้กันค่ะ ของที่บ้านเรานะคะ จะใช้ดินที่มีความดินร่วนนะคะ ดินร่วนเนาะซึ่งดินร่วนตัวนี้นะคะ ปีที่แล้วเราใช้แกลบดำนะคะ เราใช้แกลบดำผสมกับแกลบดิบนะคะเราก็หมักทิ้งไว้หมักก็คือผสมแล้วก็คือเอาไว้ตามปกตินี่แหละ ให้มันได้มีฝนมีอะไรให้มันแบบให้มันย่อยสลายไปนะคะ ซึ่งพอดินที่ได้จากการหมักนะคะ ดินมันจะร่วนแบบนี้เลยค่ะ ดินมันจะร่วนดีมากเนาะทีนี้เวลาเราจะเอามาใช้เพื่อที่จะปลูกต้นไม้นะคะ เราก็ต้องเติมธาตุอาหารให้กับดินด้วยนะคะ ก็คือตรงนี้เราจะใช้เป็นปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกตรงนี้ จริงๆมันดีไหมในความรู้สึกของหนูนะคะ มันอาจจะไม่ดี เพราะว่าปุ๋ยคอกอ่ะมันเกิดจากการที่ว่าวัวไปกินหญ้าตามทุ่งนาใช่ไหมมันก็จะมีพวกเม็ดหญ้าเม็ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีเม็ดยงเม็ดหญ้างอกขึ้นในแปลงปลูกของเราได้บ้างนะคะ แต่ว่ามันเป็น ปุ๋ยที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ จากบ้านเราเนาะมันจะหาได้ง่ายนะคะ เราก็เพียงแต่ว่าเราก็หมักดินให้แบบ ให้มันแบบ อะไรอ่ะมันย่อยดีเนาะให้ดินมันเย็นตัวลงนะคะ เราก็ ไปทำการเพาะกล้าได้เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดมันมีเศษหญ้าเศษอะไรขึ้นเราก็ถอนในครั้งแรกแค่นั้นแหละ หลังจากนั้นมามันก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ แล้วเนี่ยตอนนี้เราก็กำลังจะ ปั่นนะคะ เรากำลังจะปั่น เราใช้รถไถปั่นนะคะ เราจะใช้รถไถปั่นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้จอบใช้อะไรเงี้ย มันจะเสียเวลามากค่ะ ใช้รถไถมันจะง่ายมาก ในข้างในไอ้รถไถมันจะมีโรตารี่ปั่น เนี่ยแล้วเราก็จะ โอ้ เห็นไหมคะ รอบเดียวได้เลย เสร็จเลยง่ายมาก คุณภาพดินที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนดูดิ มันโอ้โหมันเข้ากันได้ดีมากระวังเนี่ยค่ะ ปุ๋ยมูลวัวมูลปุ๋ยคอกค่ะ กับดินมันเข้าผสมกันได้ดีมากเลยค่ะ มันก็จะ เหมาะกับเป็นดินที่ใช้ปลูกต้นไม้นะคะ